นะไม่เอา นี่ถ่ายอะไป ไม่ถ่ายถ่ายเดี๋ยวเอาไปลง YouTube ไงแต่ให้ท่านผู้ชมได้เพลินกันก่อนเออเออไม่ซูมไม่บางท่านอาจจะเวียนหัวนะครับ ยังนั่งรอมองอยู่เลยแต่ไม่ใหญ่นะเนี่ย ปูเป็นอะไรไม่รู้เออท่านผู้ชมบางท่านผู้ชมบางท่านอาจจะไม่เห็นนะแสงแสงมันสะท้อนอืมมืดไปครับเพลินๆเสสมัยขาว นี่คือมาไม่ใช่อะไรนะมา มาภูเก็ตมาหาพ่อด้วยมาถ่ายเล่นๆนะ
เดินดูเนี่ยนะพากันดูไป
พ่อก็รู้ผมเป็นใครถ้าผมร่วงลงไปอะโอ้เฮ้ยยายแมงมุมเกาะแขน สวยสวยดีครับชอบการจะใส่เพลงไปด้วยแต่มันอัปโหลดช้า จะร้องทำไมมันเอาดนตรี ไอเพลงไอ happy ของ YouTube อะมันจะให้ใส่เป็นเอฟเฟกต์อะแต่ว่ามันต้องรอโหลดนานด้วยอุ้ยอะเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ไงโกงกางเนี่ยอย่าอย่ามัวแต่ถ่ายแล้วล้มนะโอ้ยต้นไม้
ระวังตัวเป็นห่วงนั่นแหละ
ต้นไม้ต้นไม้ ตรงนั้นนะท่านผู้ชมเห็นไหมครับมันมีปลาด้วยอืมเออสวยนะเนี่ย
เออตรงเนี้ยน้ำมันใสอะมันแบบน้ำแบบ
ซอฟ
น้ำมันเริ่มลึกแล้วไงพ่อ
ฮะ
ใช่ไหมล่ะ
อืม
เออ จริงด้วยแต่ก็ได้ผมเช็ดกล้อง
กิ่งอันนี้ห้อยลงมาได้ยังไงเนี่ย
อะไร
กิ่งอันเนี้ยมันมันยาวแบบแปลกพิลึกมาก
อื้อหือ
อ๋ออ๋อใช่
แป๊บนึงพ่อเอ่อยายแมงมุมอยู่บนหมวก
ทำไมมันลากมันมันทิ่มลงอ่ะแปลกจัง
มันเป็นไอ้นี่มั้งการเจริญเติบโต
ก็นี่ไงไม่เห็นไหมล่ะในน้ำมันก็เคยพกเนี่ย เดี๋ยวมันจะหลาไปไปข้างน้ำไปไปละไปข้างล่างเอาน้ำไง
ฟังความรู้เสริมไปก่อนนะ
มาแม่ ไปลากตัวนั้นมันก็ลงไปในน้ำลากตัวนี้ก็ลงไปใน
เออ
ต่อเนี่ยต้องเดินตรงนี้
อ่าฮะเอาจริงดิ
เฮ้ยตัวอะไรอันตัวตัวตะกรวด
กบยักษ์เปล่าเนี่ยเมื่อกี้
ตัวไอเนี่ย ตัวเงินตัวทองอ่ะ
เฮ้ยกบยักษ์เปล่าเมื่อ
อ่า
ตัวเบลอเลย
กี้ ชักน่ากลัวแล้วครับท่านผู้ชมครับเป็นกำลังใจผมด้วยครับผมจะเงียบๆแล้วถ่ายเงียบๆแล้วก็เดิน
ผลงอกราก
เออเนี่ยมัน เฮ้ยแม่ไม่เอานะแม่
ว่าเราเดินปะเนี่ย
เดินไม่ได้เดินไม่ได้ มันผ่านตรงนั้นแล้วไง มันไม่มีทางเดินแล้ว
เอาไงอะป่ามีขากับ
อันนี้ก็อันนี้อาจจะนี่ปูปูกัน อาจจะเป็นเจ้าให้เจ้าหน้าที่มั้ง
ไหนปู
อืมลงละ
ลงไปแล้วนะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นไหมครับตัวอะไรมันเห็นแต่เสียงอะเอ้ยได้ยินแต่เสียงเห็นแต่เสียงเลยเหรอสิ้นสุดละเดี๋ยวเดินออก
มันเป็นบริเวณรอยต่อแผ่นดินกับทะเล พบตามพื้นที่ชายฝั่งปากแม่น้ำอ่าวทะเลสาบ และเกาะ
recording อยู่นะเนี่ยสี่นาทีหกวิแล้ว
อืมผลงอกรากคือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอ๋อ เสียงแม่ดูดไอ้เฉาก๊วยก็ตกใจหมดนึกว่าอะไร
แต่ยังไม่เห็นมีเลยผลงอกราก
มันช่วงนี้นะ
ผลงอกรากก็คือไอ้ผลเมื่อกี้เนี่ยแหละ
อ๋ออันนั้นมันกิ่งไม้ใช่เหรอพ่อ
ก็นั่นแหละผลร่องอะไรมันก็จะออกมาไง มันก็เป็นกิ่งเลยไง
ความรู้เสริมความรู้เสริมแต่นะเมื่อกี้มันไปทางไหนนะมัน
ตอนมันออกมาใหม่ๆมันก็เขียวเนี่ยพอน้ำมันก็กลายเป็นน้ำมันก็กลายเป็น
ไปทางนู้นใช่ไหม ผมมองหากัน
ไม้ไงมันกิ้งไปเลยน้ำ
โอเค เออเสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไร
เนี่ย
ถ่ายไว้ครับทางเดินไม่เป็นไรผมไม่กล้าจับมือเดียวเดี๋ยวกล้องหล่น นี่ผมใช้โทรศัพท์ถ่ายนะ
อืมไปแล้วเดี๋ยวไปตัดต่อใช่ไหม
โอเคมามาอันนี้มัน pause record แบบกด
อืม
ไอ้ตรงที่แบบหน้า pause ได้ ตรงนี้นะมันเริ่มต้นโอ้ยมียังมุมนี้เดี๋ยวถอยกันกลัวก็ยังมุมอ่ะ
ไม่ถึงจะน่ากลัวเลย
สำหรับผมมันน่ากลัว ข้างล่างไม่มีอะไรแล้วนะครับ อ๋อฟอง ปูกล้ามดาบหรือปูผู้แทน มันมีด้วยเหรอตอนนี้
ปูสอสอหรือปูเปรี้ยว
อะไรคือปูสอสอหรือปูเปรี้ยว
อ๋อ ปูผู้แทนไงสอสอก็คือผู้แทน Fiddler Crab ก็เขาเขียนไว้อะ
อ๋อ
ปูสอสอหรือปูผู้แทน
กำลังจะบอกว่าเลิกเล่นมุกได้ไหม
ถึงโป๊ะ
สนุกแบบ so funny.